Yes เดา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 
ต่อไปก็บัฟฟูเนตให้บัฟฟูเนตใช้เอ่อ scavenger ให้ที่มันเป็นธาตุเอ่อ
แก
โอเคนะ
ไลฟ์เวนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นธาตุธาตุที่มันเป็นสีขาวๆไทเลสอะเออไทเลส
ธรรมดา ใส่
มึงควรจะแชร์หน้าจอนะเพื่อน
ใส่ตัวไหนมันใส่ตัวไหนไม่ได้เลย
ใส่ตัวเองใส่ตัวเองใส่ตัวเอง
ฮะ
ต้องการตัว
บัฟเหรอ อ่ากูแชร์หน้าจอไว้ก็ได้
แล้วจากนั้นมึงก็กด sub plant ที่เอ่อ sub plant
ผมขอเล่าประวัติเลยแล้วกันนะไหนๆเราก็ PVP อยู่นะ
อ่ะ
กว่าเราจะได้ starter มาทั้งหมดลำบากมากเพราะเราต้องหารหัสมาเล่นนะครับ
ใช่ โอ้ no บาฟูเน็ตแตกแล้ว no
ไม่ตายไปแล้วนะครับผมในขณะที่ผมเล่าอยู่นะครับผมอะไรครับเนี่ย เอาตัวอะไรครับ
แล้วก็เอา never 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 never
เอาเลยนะครับผม
เอา never never แมให้ตีมูตากอน
ตีมูตาก็นะครับเอาธาตุอะไรครับ
อ่าแพนทอมแพนทอมสแลชแพนทอมสแลช
แรนดอมตาแรด มูตากอนโกได I will send you to Jesus bro
เชี่ย
<laughs>
no ซูลอง
Holy shit ชิบหายละ
เดี๋ยวนะ มูตากอนเขาไม่ใช้คลิกพันกันด้วยไอ้เหี้ย เขาไม่ใช้คลิกพันกัน
เขาไม่ใช้แต่มึงก็ตายแล้ว
ไม่มีใครใช้
คาดไม่ถึง Holy shit
มันเป็นตัวที่คาดไม่ถึงจริงๆก็เห็นบอกว่า
เฮียอะไรสุลองกูร่วงเลยสัตว์
วินทริก
เฮีย โอเค
วินทริก มึงจัดการจัดการเอ่อมึงจัดการไอ้เซฟลอป ตีเซฟลอปตีเซฟลอปด้วยเทนสแลช ไอ้ค่าคืน ไม่ตาย
แหมอืม
มึง rest มึงไปสำหรับ rest เพราะมึงจะเพราะมึงเลือดเอที่มึงจะหมดแล้วแล้วก็มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เหลือเซฟาลอปมึง rest มึงไปสำหรับ rest
เออ
กด rest
โอ้มันเหลือแค่นั้นมันฆ่ามันตายแล้วกูรู้ ไม่ต้องเรสหรอกมั้ง
ไม่กู
เล่นเลย
มึงบูมลัสใส่มันมึงบูมลัสกูตีมันไม่เข้าไง
ดูดเลือดเอาเพื่อน ดูด
เอ๊ะ เอ๊ะ เพราะมันไม่มี energy แล้ว
สวยดิ
ดูนะกูทำ damage น้อยเฮี้ย
โอ้ กูเชื่อละ
ๆบอกแล้ว
บายบาย เฮ้ยเฮีย
จี จี
ไร
เขียน จี จี ในแชทได้เลย ครับ เนี่ยแล้วพี่ก็ ready พอดีอ่ะ now ready for another battle
เฮียได้เอาไงดี
เอ๊ะ กด accept request กู
เฮ้ยพ่อ
ไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูแพ้แน่
ไม่กูมีแต่ starter นะที่กูไม่กูเล่นไม่เป็นนะ starter เนี่ยเอาจริง
ฮ่าปิดไลฟ์ก่อน
ๆ
มันเหลี่ยมเนี่ยมันเหลี่ยมกู เห็นละกูไม่รู้เรื่องอ่ะเจ็บมั่ว
เน็ตกูต้องใช้
มาเถอะ
ลองตัวอะไรบัฟฟูเน็ต
กูไม่เกลือกูใคร
เผื่อ ไอเทนทำไมทางนั้นนี่มึงสามารถที่จะดูดเลือดกูได้ตลอดกาล
กูไม่รู้มันคืออะไร
อ่าโอเค
มึงเคยบอกกูไหมล่ะ
ลืมสอน กูยังไม่ได้สอน
กูรู้มันคืออะไร
คือ Sap Plant เนี่ยมึงสามารถที่คือไอเนี้ยไอ Life Drain อ่ะมึงใช้สำหรับเวลา เวลาจำเป็นเท่านั้น
เอาเฮียแล้วกูกดไปอีกแล้วโอ้ นี่
Life Drain มันเป็นเหมือนแบบเวลามึงจะตายแล้วมึงต้องใช้เข้าใจไหม
กด
มันเป็นท่า ไม่โดนทะแลบดาวแน่เพื่อน ไอ้เหี้ยใช่ครับสเก็บกู
เฮ้ย เฮ้ย
เหลี่ยมไหมเฮียนี่เหลี่ยมอ่ะ
<laughs> กูรู้ละกูรู้ละ
จะสับแพลนกูแน่ไอ้ เหี้ย
โง่วะไม่รู้ อ้าว มิสเหรอ เอามันฮิวหมดเลยเหรอวะ
ใช่ไงมันฮิวมึงเรื่อยๆเลยไง
เอาอีกอันคืออะไรวะ
ก็มึงต้องใช้ Scapegoat ไงเหมือนเดิมแล้วมึงก็ spam Scapegoat อย่างเดียวแล้วตอนนี้เพราะมึงสามารถที่จะเติมเลือดได้ตลอดเวลา ไอ้เหี้ย
เขามีทริคให้เราอยู่นี่
นี่เป็น trick ของมัน นี่เป็น trick วิธีใช้บัฟฟูเน็ต
มันวางของไว้เยอะมาก
เออ
กูถ้าถ้ากูเปลี่ยนตัวมันโดนแน่นอน
ใช่ยังไงล่ะ
<laughs>
ใช่ยังไงล่ะ ใช่ยังไงล่ะ ที่จัดการบัฟฟูเน็ตของกู ไอ้ที่มันไวกว่ากูดีหว่า เดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่ได้ทำ Sap Plant นี่หว่า ไอชีมันยังไม่วาง Sap Plant เนี่ยมันคิวไม่ได้ ไอพีท
อะไร
มึงยังไม่วาง Sap Plant มึงฮิวไม่ได้นะ
กูยังไม่ได้วาง คิดอยู่ไง
ถ้ามึงวางเนี่ยแท้แถบมันเป็นธาตุพืชซึ่งธาตุพืชมันไม่ช่วย bye bye บัฟฟูเน็ต
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
กูบอกมึงแล้วไงธาตุพืชมันไม่เอาเฟกธาตุพืช เอ้ย
อืม พืช ซึ่งคนที่อย่างกูเนี่ยกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ไม่รู้ละ กูมั่วละ กูด้นสดละ กูด้นสดละ
กูจะเอาเฮียอะไรออกมาดิ
กูไม่รู้เหี้ยกูหยิบมั่วแล้วนะ
กูต้องบุกครับกูทำไม่ได้ วิดีโอไฟเวิร์ไนท์แมร์ นะ
ไงโต
ไป
<laughs> ได้ได้แล้วตัวแบก
เกือบจบแล้วเพื่อนเกือบจบแล้ว
ไม่ตัวแบกกูปานตายแล้ว
แต่นะ เพลงนี่ว่า
เปลี่ยน โอ้อุ้ยเชี่ยไม่เข้า มันไม่เข้า
มันจะลงแดงแล้ว
เป็นไปได้ไง
เออ shit
โอ้ทีละแบบ กูเหลือตัวสุดท้ายสัตว์
ตีมึงไม่ได้ไงล่ะไอ้เหี้ย คือกูตีมึงไม่ได้เข้าเลยเพื่อน กูแพ้อะไรไอ้เหี้ย คือลูเมสกูตีมึงไม่ได้ฮีท
ฮะ
แม้แต่กูจะเป็นฟอลฟรีก็ตาม
จริงเหรอตีไม่ได้ได้ไงวะ
กูก็ตีมึงไม่ได้ไงล่ะ เพราะว่ามีดีทน
โอ้
กูไม่อยาก กูรู้แล้วว่ามึงจะ
เกมพลิก เกมพลิกหมดแล้ว
มีดีทนของมึงอ่ะกูว่ามันเป็นยังไง กูเคยใช้มาก่อน
อะไร
คือตัวนั้นตีไม่ได้เพราะมันอึดเหี้ย มันอึดเหี้ยเข้าใจไหม
โอเคโอเค
กูเลย กูเลยรู้เลยว่าชะตากรรมคือยังไง
ดีดี
ชะตากรรมคือ
ทำเพิ่มให้ก็ได้
ใช่
part สอง
พวกเราจะทำเพิ่ม part สองนี่ part หนึ่งใช่
ไม่ถ้าคนดูชอบนะ หรือคนดูอยากแบบ
เออ
PVP กับเราก็ได้นะ ใน Discord มาได้ก็ติดต่อเลย
ใช่ เอา Discord
ร่วมกันได้นะครับโอเคเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ใช่ เฮีย บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับทุกแรงกำลังใจนะครับ